ต้องสีดเอาบ่ สบายดีอีกรอบพี่น้อง
ตามองมันน้อยกว่าปลา
หลานเขยสีดปลา สิเมือลาบมื้อแลงพี่น้อง มันสิสีดปลาให้เมือลาบมื้อแลง เบิ่งโตปลาก่อน เบ็ดก็ไปยืมเอาได้ เจ๊ต่วนยืมมา โตปลาพอดีลาบ เอามาหว่านลงหน่อยหนึ่งให้มันมา พ่อใหญ่เงี่ยงปล่อยจักถุง
โอ้ เกือบสิพอ 20
ป๊าดจริง น้ำก็กว้างพี่น้องเอ้ย ส่ำมันสิไป อ้ายา รอถ่ายายแปรยังบ่ออกมาอยู่พี่น้องเอ้ย ไปอีหลีรอ เอิกเอายายแปรน่ะสิ พ่อใหญ่เงี่ยงก็ยังบ่ลงมากินข้าวต้มกบเย็นแล้ว อึบ ให้มันพอลาบเด้อ อีสีอยากกินข้าวเลย เป็นกู กูบ่ถ่าหัวไผสิ กูสิกินโลด โอ้ มาหากันแล้วก็ลกผมหงอก
ป่นเนี่ย
บ่ได้ป่นแล้ว
ต้มกบแกะเสื้อ
เด้อ กูยังแกะเสื้อคือกัน
เด้อ
กูยังบ่กินหนังมัน
เอาตอกบ่ มอย มอยหมา
ปีกายคือปีซืนนี่สิมึงอีกสั่งลงสุดเนี่ย กูขุดกิโล กูเมื่อยแฮง กูจะเป็นลม เห็นแล้วเนาะ สีดอนตัวนี้แล้วเนาะ มันอึดอัดเลย มัน
ยายแปรยังบ่เห็นออกมา ยายแปรเอ้ย บ่หิวข้าวบ่ บ่ายโมงแล้ว
ปีนี้นะ
สั่งลงศพกูยามมื้อแลงมาไปหาหมอ ยามมันสิฉีดมันจะได้พอลาบอยู่บ่
ได้ คันมันให้เพิ่นทานให้ น้องตัวนี้
หากระถือสามสี่โต
คันว่าถือขออะไรได้กิน
ขอเลยเด้
มาสอน
ขอหน่อยเด้อ สอน
พอได้ลาบ ลงไป ผู้สอนบ่ให้กินนะเนาะทีเนาะ
ขอเจ้าที่เจ้าทางนะ จักร้อยเฮ้ย เอ็งเห็นขี่รถขึ้นเทิงบุญ จักไปยัง อีสีอยากกินข้าวจนสั่นเลยนี่ว่าซั่น บ่ถาไผละสิกินแล้วว่าซั่น แล้วจักร้อยเฮ้ย เอามา เต็งจะเอามาขัว มากินข้าวซะก่อนเขย
มากินข้าวสู้จนมันเป็นลมตาย
ป้า ตัว มึงย่อมันของด้วย เต็งละว่าตัวเป็นลมคาป่าแหละเฮ้ย <coughs> เออ จักหน่อยจักไปฉีดใหม่กินซะก่อน
มากินข้าวก่อน
ป้า ประมาณ 100 กว่าเฮ้ย
100 ปลาย ไม่ใช่อีบึง
เด้นี่สนมานี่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  นี่นะแยงนี่ จับแยงนั่น โอ้ยเป็นหยังกูว่าแยงแยง
มึงไปก่อนทางไหนเฮ้ยคือได้ใช่เฮ้ย
โอ้ยเมื่อแห่งไหนลากกว่านี้
เอาทรงยางอยู่สายชูหามากูเนี่ย
ได้จักตัวละเคย
หาโต
เดี๋ยวจัง
ห่วยยกลงไปเพิ่น
อย่าไปเจอของดีนะฮะนี่ไปจกเถอะที่
ปืนแล้วลั่น
ปืนยิงไปที่มาลั่นเพาะทุกอย่าง
<laughs> เมื่อวานผมมาคอเฮ็ดเพาะมื้อนี้มาเอาหน่อไม้ข้าวควงค่ะ
มันหลายมันเห็ดเอาไว้เด้อ
บ่ไอ้แป
มึงจะไปเห็ดจักเถื่อ
อีซีนั่นแล้วจะมาหายไปพายนักมา
หายมันมึงอย่าไปเห็ดจัก
กระตาจนจะเพียงหัวเข่า
อย่ามา
จนมึงรู้ลูกรู้เต่ามึงอย่าไปเห็ดจักเถื่อ
กระยาได้มาก
ก็บอกเอาแล้วเฮ้ย อย่าเป็นบ้าบอกอย่าไปเห็ดมันเห็ดนัก
อีแม่
<laughs>
เดี๋ยวพาก่อนพาก่อนนะลงไปนะ
กิน
ผู้ยังจะเป็นขอนกระตาโพดโอ้
จะให้มันโย่นักที่ลึกจนว่าสัมหา30 โล
แต่มันเนาะ
เรียกแต่ยัง
มันหาวอยากไปตั้งแต่เช้า
เพลงลูกมึงบอก
แห้งเลยเนาะ
เมียเลี้ยงชูนั่นแหละเจ้าน่ะชูอยากตาย
<laughs> แต่อยากตายพาจะเลี้ยงวะ
ใครสิเลี้ยงชู
บอกว่าพังจริง
ได้แล้วก็ทิ้งเนาะ
อ้าว
มากินเขามากินเขา
ไผบัดสิเอาไว้เฮ็ดปลาแดกเนาะ
คุ้มปล่อยเมียนอยู่
ยายแปรน่ะเฮ้ย คันอีซีคันได้ลูก คันอีซีได้ลูกมานะกูสิเกลี่ยเข้าป่ากูก็สิขุดคุ้มไว้เพิ่นว่ากูก็สิขุดจิรอเพิ่นว่า
โอ้ยหลานมันไม่กระเพงเลยเฮ้ยเจ้ามากวด
กูว่าเฮ้ยบัดได้ล้านใจสิบ่อยากขาดบ่กูว่าได้สิได้เข้าป่ากูว่านี่นะ
ไม่แท้พ่อเอาบะหุงน้องมาตาม
โอ้
เขาแข็งแท้บ่
ข้าวต้ม
คือแกงนะจุกเปิดกลังจะคุอยู่
อันบอก
จน
แข็งอะไร
เขาบ่มีข้าวเย็นบ่นี่น่ะ
เย็นแหละนี่นะ
บ่เฮ้ยตัวมาแต่เว้นอยู่บ่ มาแต่เว้นอยู่
เข่านะเอาเข่าไม่ใหญ่เงื้องไปดำ
บ่เอาว่าเป็นน้ำหนึ่งบ่เฮิงอีกอย่างก็มา
บ่
ตัวมาแต่เว้นอยู่บ่
เออเข่าไม่ใหญ่เงื้องมันแข็งเอากะเราไปดำ
เจอ
เขาแล้วก็ยังแข็งเขาแล้ว
แล้วกันกันแนวนั้นเลือกกินเด้อเฮ้ยเด้อเอาไปขายตัวมันแข็งนะ ว่าต้องซื้อให้เองกินบ่แล้วคันขาวแข็งนะ
อันเด้อ
อย่าคือข้าวมาบาดจะใช่ข้าวแกง
แข็ง เอากะใหญ่ไปดำไปแล้วนี่กะคนเรือดำเดี๋ยวสิได้ละไปดำ
ขาวเตี้ยขาว หูแล้ว ขาวแข็งนะขาวเตี้ยขาว ยังป่า
ขาวมักดำ
ข้าวหมากน้ำดำน่ะมันแข็ง
เออขาวมักดำเอาไปดำน่ะ
อ๋อ
กะคนเรือเราว่าไปดำแน่ปัดไปดำใส่ไข่
ข้าวดำจะมาเอามาใส่ใหม่บ่ได้แข็ง
ใครเปิดเพลงวะ
เนี่ยเข่าเฮาเลยก็บ่ได้แข็ง ครูปี้บ่ได้แข็งอะไรเพราะว่าอากาศเราไปดำชา
บ่อีย่างก็หอยอันตากลมแม่นแน่มันก็เลยแข็ง
เอาบ่ใส่หยังไว้เนาะ
ท้องสอบแล้ว
ใส่กระทังเมี่ยนกูยังใส่กระทังเขากูนะ
แข็ง
ใส่กระถังแม่นใส่แก๊สแม่นเอาแก๊สนะเคยมาเวลาไปหันไปนี่นะขอมาน้ำยาเคี้ยวนะแก๊ส
แก๊ส กล้องได้อยู่หนึ่งอัน
กล่องนะ
นั่นแหละเอามาใส่โลด
มาใจไว้
ใครก็เฮาหอย
ทางเมืองซื้อนะบักวีนี่มันยังสิปนหลายอยู่บ่ กะกับบ่หลายดอก
วัด ยังอยู่วัด
กะ30กว่าหมัด
เที่ยงอยู่วัด
อืม ไม่ได้นี่
มันจะคือกับยูทูบนะครับ
สวัสดีหรอก
อันคอยพอซีว่าอยากได้แนวเฮาบ่เอาแนวมันสิแล้วนี่
อันนี้เสียงอะไรนะ
ครับมันจะ
แม่เล็ก
ฟัง
เออ
โอ้สักยาหยอดยานึกว่าไผตาย
จังแล้ว
กันได้ยินเสียงปากเล่อยามบ่ายๆนะห่วย
ใจและกูชู
อืม
ในห้ากระเซียวิทย์ที่มาตายอีกด้วยบ่
พอละทง ผู้หนึ่งญาติเล่าให้ล้านลงมาอันนั้นนะ
ประกาศนะ
ญาติเล่าน่ะนะ แห่งคิดไว้แห่งคัก
ผู้ได้ลงมาแล้วผู้
สีขาวช่องสอบ
เพิ่นยังแยงลงมาเลย
อุ่นไหมเป็นยังว่าเขาเนาะ
โอ้
สีขาวช่องสอบแต่เก่า
ยามเราสิได้กินเคยบัดนี้3 โมง
กินไปดูกินไปลูก
กินไป
กินบ่แล้วลูก
อย่าคือข้าวสารนี่บ่
เออ
โอ้ย
มัน
ก็เขาหนุ่มบ่สุก
เป็นข่าวแพง้
โอ หาละปะมันเด้อบ่ต้องเอาเด้อบัดนี้นะ
คือเขามาบัดนี้นะจ๊ะ
สุดเป้านะสุดเป้าสอบตัวใหม่มาสีมากินลองดูเดี๋ยวสีว่าเนี่ยเดี๋ยวให้ว่าเกลือไก่ครับ
เดี๋ยวมาไหมพี่พอลงมา
หนึ่งนอนยังกินแล้วเนี่ยนี่เนาะ
ห่อนกับแข็ง
มันก็ใครนะ
มันเป็นโผล่อะไรเขา
ป้า
เขาเลย
หัวมันแข็งนะ
หมออีซีผดนะ
ก็มาเฒ่าแล้วว่า
โอ้มันจะเอาลงให้มันยามันเอาจ้ะป้า
เขาแข็งเขาแข็ง
หน่อไม้นะ
เป็นมุกประเด็ก
หลีรออีตวนก็เอาพอแกง
กินแล้ว
กระมกเลยนี่นะ ไปปีก
เคยว่าอยากมกเคย มกหน่อไม้นะเฮ้ย ตัวคือบ่มกสู่มันกินแน่
กินแล้วมุกจะได้มักจัง มาพี่ไอ้มา
กิน
นึกว่าได้สอบยัง
อีหยัง
น้ำ
<coughs> สอบน้ำ
มาพี่ไอ้ขึ้นมาได้เลย
เขาเอิ้นบ่ได้ยินอยู่บ่เขาเอิ้นกินข้าว
เออยินอยู่ เดี๋ยวไปเห็นมันตัดที่ไหนก็
สิไปตัดต้นไม้อีกแหละ
แล้วต้นไม้มีอะไรเลย
เดี๋ยวแปลง แปลง ตัดถูไปเนี่ย
หนึ่งเก้ามาหมาแล้วมึงยังบ่รัดไว้เลย
โอ้สิได้ลาบพอดี
เพราะว่าโถมันยัง
ได้โตมันแล้ว
ตัดถูมันเนี่ย
มีจับมันก็ดีอะเฮ้ยมันจับขึ้น
มันก็ไปปิ้งก็อีก
เปลืองน้ำมันก็จะ
ยายแปรแล้วคันบ่มีปลาแดกเรากินบ่แล้วได้ยายแปรนะ
บ่ได้เปลือกมันเลย
น้ำมันตัดเนาะ
ธรรมดา
มันเปลืองย้อนอัน น้ำมัน พานปิดมันเหี่ย
เดี๋ยวมันเหี่ยแล้วนี่ตัวนี้มันเหี่ยถิ่
โอ้
ว่าเดี๋ยวเหี่ยหลาย
เปลืองมันเหี่ยถิ่ม
นี่ก็บ่ได้ดอนออกโลดนี่ เพราะมันแตกขอบปากมันแตกก็มันดอดออก
ซื้อมาเปลี่ยนใหม่
แล้วบ่ได้ก็เปลี่ยนยกไปตัวนี้เลย
โย
มันโค้งมันเลย
เฮาก็บ่ใส่น้ำมันหลายเลยอย่ามันออก เฮาก็บ่ใส่หลาย
เขา เขาว่าป้ากะแข็งนะ เอาบ่ได้อากาศเรามาดำ
พงกุ่นๆพุ่นน่ะพุ
เพราะอยากเอาอันใส่ถ้วยแล้ว
บ่วงสด
บวงสดโลก
บ่แม่นติ๊บเขาติ๊บนะบ่สิ โอ้ ตัวนี้ติ๊บเขาเย็นไหน
อื
หีแม่มึง
ม
ถือเขาเย็นอะไร
ให้บอก
เขาเย็นแต่มา
ไปยื้อเอา
ตาย
โอ้โห กูก็บ่ได้บายบ่ได้
สิว่าซะดอก
กินข้าวเย็นแต่เมื่อวาน
เออนั่นแหละมันจัง
ผู้น่ะเต็มตีบผู้น่ะ
ห้องบริว่าเอ้ยห้องบริมาหอยน้ำกันก็ได้
จะแม่นสาดยายแปร
ข้าวเย็นแต่เมื่อวาน
บ่เขาเย็นคืนนี่
เพราะมันจะเป็นอย่างนี้
จังเอาไปหอยไว้เฮ็ดหยัง
กินได้อยู่
เฮ้ยก็ว่าหอยทำกันน่ะ
เบิ่งดูตัวนี้หั่นน่ะ
แต่พ่อมึงจึงจมกูก็บ่ได้จับเบิ่ง
โอ้ย
พี่
กินเบิ่งดูตัวนี้หั่น
โอ้
คือกัน
ผมถึงเหรอวะ
ไปเพิ่มถึงเลย
หอยน้ำกันหอย
ร้านเคยเขาเลยกินจนสิอิ่มอ้าวพี่อ้ายบอกกินน้ำข้าวบ่ อ้าว
ไปลูก
ข้าวรถถา
บ่เมื่อยบ่ บ่กินข้าวนะพี่อ้าย
มากินของอัน จุ๊บเจ้าสิมานะ
โอ้สมพอ โหไปเลยพี่น้องเอ้ยโห
สิไปตัดอยู่ใช่ก่อนนะ
กูก็บ่ได้จับเบิ่งนะมึง
เกาะเกาะเกาะไป
เราสิไปตัดโชว์เงื่อนเบาตื้อ
นี่ อะไรวะ
ไปละกำเกาะกำเกาะไปละ
รัดโถจัก
โอ้มันงาน
ยายแปรกินบ่แล้วไปปิ้งปลาแดกบ่เฮ้ยสิยาแล้วก็ยาคันบ่อยากแล้วก็ได้ กินบ่แล้วล่ะคันบ่มีปลาแดกนะ
นั่นยังคือน้ำเพื่อน
ปิ้งปลาแดกเลย
จะรอแล้วพุ่นนะ
ปิ้งปลาแดกก็
จิหลอกแต่ว่าจำปลาแดกเล่า
ขนาดเรากินยังคือเรากินแต่คุด
เฮ้ยเฮ้ย เชื่อว่ามีแนวค่ะเนาะกูก็มีปิ้งปลาแดกนะครับปิ้งปิ้งกัดก็เดี๋ยวแล้วเลย เพิ่นกินบ่แล้วได้คะแนนนี้ลอยๆเลยๆ
กินบ่แล้ว
แล้วยังคือน้ำมันคุยจีรอเราอยู่
บอกนะเฮ้ย โตสิไปอีกรอบสองมื้อนี้ค่ะ บ่
บ่ไปเด้อ ไปหาบักเขียบมากินก่อน ไปกินบักเขียบ
สิไปเอาอยู่ไส
หาไว้แถวนี้แหละ
กูว่าไปขอนำยายอ้อยนะ บักหลายๆ ที่เห็นบ่ เฮาเห็นอยู่ในแคมรถกูจอดมื้อนั้นน่
ะ อยากยังบ่ได้แล้วเด้อสูซากู
ในแคมรถกูจอดน่ะสิ ฮะ
แล้วจะเอาขึ้นมาให้
บ่ ไปนำ
น่ะ
ไปนำกันโลด
ไปเอาก้อนในเฮือนอามนี่
ก็เขาขายเลย จะมีเงินซื้อเขาป่ะ
พายเลย
แม่บักเชิญ
ยังเราก็ขาย
เขาขาย
บ่
ได้กินอยู่
แล้วก็หายแหละ ยังว่าจะหาย
หาแล้วบ่ขายให้ เอาอะไร พี่น้องเดียวกันแล้วบ่ คือเบ้นเขาสะท้อนเนาะ คือเป็น
แล้วมาแล้ว
มันต้องหากินให้ได้
เติมถ่านนะ
กูนี่นะเด้อ กูอยากกินซี้นหมูน่ะ กูถือผ้าอยู่น่ะ จนน้ำลายไหล อยากบ่เลือกแล้วอยาก
แล้ว
อยากเด้ ลางเทื่อน่ะเด้
ไปใส่ถ่านก้อนน้อย มันก็นั่นพุดแต่ว่า
ลางเทื่ออันกูถือพาตอนกูลูออกนี่สิ กูซังผัว เห็นแล้วแต่ซังปึ้งปึ้งอีสิ
จักซังหรือบ่ซัง <coughs> เขาพื้นใจนึงหายเดี๋ยวนี้
เออ ผัวอันมื้อน่ะเนาะ หากบ่ได้ถ่ายคลิปดอก กูสาบอกให้ผัวต้มมาม่าให้กิน ผัวพะจักจ่มอีหยัง นั่งไห้อีซีกูน่ะ ซะมาเป็นอันนั้น เออ
มันเป็นนำลูก
เออ กูว่าซ่างเป็นแนวนี้ แท้ๆ บ่ได้พอฮ้ายได้สู
เขาเจ้าบ่แม่นว่าเด้อ อดเอาเด้อสู เขาเจ้าก็สิปากันบ่แม่น
เออ ก็ยังว่ามัน ก็ยังว่า
ซัง ซัง นี่ บ่สมควรฮ้ายนี่ฮ้ายได้
ละไห้สะอื้อสะอื้นน่ะ ผัวบ่ต้มมาม่าให้กินน่ะ
คือมื้อเช้านี่แหละ
เครียดบ่
บ่ได้คือความฮ้าย เว้าความดีอยู่
เออ กูว่าเพิ่งสิมาเล่านี่แหละยังว่า เออ
เครียดบ่
เครียด
ถ้าบ่รู้ได้เครียดได้ ฮ้าย เฮาเห็นผู้นี้แล้ว
เครียดยังว่าเป็นผู้ ตวนตวนตวน <laughs> เฮ้ย หน่อไม้หาดแล้วเนาะ สิมาปิ้งปลาแดกพี่น้อง เพิ่นน่ะ เอื้อยข่อยกะบาปเนาะ กินต้มกบบ่แล้ว
บ่แม่นว่าได้เจ้าอิน ฮ้าย สมควรฮ้ายก็บ่ฮ้าย
โอ้ โตสิปิ้งจักโตเฮ้ย
เรื่องสิบ่แม่ม่านบ่ อยากหยังละต้องได้กิน มันไปกินก็บ่หลายดอก กินน้อยหนึ่ง แล้วก็เฮ้ยดอก
ปิ้งปลาแดก โอ้
มื้อเช้านี่สมควรฮ้ายมันบ่ มื้อเช้านี่
ยังฮ้ายบ่
เออ ยังฮ้าย
กะไร
เออ
มันเป็นนำลูกมึง
แล้วจริงมันก็ลุกแล้วได้
ปลาแดกโตละสิไหม้เฮ้ย มันไฟแฮง
มื้อเช้านี่นะ แต่จริงมันลุกแล้ว
มึงเบิ่งตวน
อะไร
ปิ้งปลาแดก
ปิ้งปลาแดก
เพิ่นก็เห็นกูไห้สะอื้นสะอื้นเพิ่นก็ไปต้มมาแล้วสิ กูก็บ่กินสิ ใครก็ตีนกูบ่เฮ็ดอันถ้วยอันนั้นกูอดไว้ซื่อกูก็บ่กินกูก็ปะไปหั่นเครียดแฮงจังได๋ซะเพิ่นต้มมาแล้วได้
อืม
จักเพิ่นเว้าอิหยังแหละจังว่า ไห้น่ะ เครียด เมื่อเพิ่นก็ไปต้มมาเพิ่นยกลงมาให้กู
ปิดใจนึงให้ ปิดใจน้อยหนึ่ง
บ่มีเห็ดไข่
เออกูว่า
สบายเลย
นี่
กูเห็นบักเบา บักเบาเอามาขายเมื่อโอ้ยกูละอื่นน้ำลายเอื้อ
อิหยัง
ยัง
เฮ้ย เบาอัน เอื้อน้องสมันเลยได้เห็ดไข่มาเฮ้ยเฮ้ยทงยางกูทีสี่จะมันไปเอาได้ใส่
มันอยู่ใส่
นี่แต่ดอกใหญ่ๆงามๆเอามาขาย
เขาให้เพิ่น50 บาท
อืม
เบ้อ
มันอยู่ใส่เด็กนะ
เพิ่นแบบบ่เห็นมืออะมึงอยู่ในบ้านน้อยนะ
เพิ่นอยู่น้ำตะโพ
ฮะ
เพิ่นอยู่น้ำตะโพ เพิ่นสิเมื่อยังไปอยู่นำหัวหน้าผู้
ถามเอื้อตอดก็ว่าบ่เห็น ถามแม่บักขอดก็ว่าบ่เห็น
ก็ตาหัวหลอนบ่
แล้วกูก็ลืมสังเกตเบิ่ง
จะบ่ได้เบิ่ง คือบ่แวะพ่อเฒ่าซั่นน่ะ
อยู่น้ำบันตะโพบ่เนี่ย
<coughs>
อยู่ไปโลด
โอ้ยอิ่มท่อนเคย
อยู่กับมือ
โอ๊ย
อยู่กับมือ
คิดเบ็ดนะมันพอลาบน่ะสิเมื่อแล้วนี่
มาพระรามนี่มันจะโตได้เนาะ
ก็ได้หาโตกะเอาแหละพอลาบเลย
ทำ50 บาทก็เอา
อืม
ของที่เอาเงินให้ได้โอ้ยคือชุกไว้เถอะเอื้อย
อืม
โอ้
บ่ทันสุกดอกเราปิ้งซำลาซื่อๆเราจีอีกแล้วเด้อบ่ได้แป้งนัวนะฮะ
แป้งนัวมาใส่ แป้งนัวมาใส่
ที่มาอัน นั้นอาถานก้อนใหญ่ไม่ใช่เด้อ
ยายมันย่อ
โอ้ยจะหาดีกว่า
ยายมันย่อโอ้
อืม
กูละตื่นเด้
จ่อยอย่าแล้วบุกนาห่วย
บ่ได้ตั้งใจแล้วนะ
<laughs> เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้า <laughs> บ่นอนก็บ่นอนยายแปรแต่อย่างดอก
ถ่านก้อนน้อย